ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่การทดสอบอย่างเป็นทางการครั้งแรกในโลกนี้เลยนะของ Mitsubishi Triton นะครับรถกระบะรุ่นใหม่ที่ Mitsubishi คุยว่ามีการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการออกแบบช่วงล่างแชสซีนะครับรวมถึงเครื่องยนต์ที่ได้รับการออกแบบมาสำหรับการตอบสนองการใช้งานของกลุ่มลูกค้าที่ต้องการรถเนี่ยทั้งในการใช้งานเชิงพาณิชย์และในกิจกรรมสันทนาการนะครับวันนี้เนี่ยเราจะอยู่กับพี่เบอร์หนึ่งคันนี้นะครับซึ่งก็จะเป็นเจ้า Mitsubishi Triton Double Cab นะครับเครื่องยนต์ 2.4 ลิตรเทอร์โบนะครับ 184 แรงม้า มาลองดูกันว่าสมรรถนะของเขาจะเป็นยังไงนะครับ วันนี้ Mitsubishi เนี่ยพาเราขับนะทั้งเส้นทางบนถนนหลวงนะครับ แล้วก็จะพาไปลุยนะครับ ในเส้นทางที่เป็นออฟโรดธรรมชาติกันด้วย เดี๋ยวผมจะเอามาเล่าให้กันให้ฟังนะครับว่าความรู้สึกหลังการทดสอบการขับขี่เนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง แล้วก็น่าใช้งานขนาดไหน มีความเป็นไปได้ขนาดไหนที่ Mitsubishi เนี่ยนะครับจะกลับมาท้าชิงอันดับ 3 ของตลาดรถปิกอัพในเมืองไทยได้อย่างเป็นทางการ ติดตาม AutoFun Thailand กันได้เลยครับ เมื่อกี้ลองขับกันมาจากกรุงเทพนะครับ มาถึงสระบุรีนะ ทั้งเส้นทาง on road off road นะครับ ลองกันมาให้หมดแล้วนะครับอ่ะจุดแรกนะครับที่ผมจะต้องบอกก่อนคือคันเบอร์หนึ่งที่อยู่ด้านซ้ายมือของผมเนี่ยครับจะเป็นรถที่มีชุดแต่งนะ ถ้าคุณจองนะครับไทรทันในช่วงนี้นะครับ คุณก็จะได้ชุดแต่งพวกเนี้ยไปฟรีๆเลยชุดแต่งมูลค่า 40,000 บาทนะ การ์ดหน้าการ์ดหลัง รวมถึงตัว sport bar ด้านท้ายนะครับ เรียกว่าให้กันแบบครบๆเลยนะสำหรับลูกค้าที่ตัดสินใจซื้ออย่างรวดเร็วนะครับอ่ะผมมาพูดถึงตัวรถกันนิดนึงแล้วกันนะครับ หลายคนจะถามว่าพอปรับตกแต่งเปลี่ยนแปลงมาแล้วเนี่ยนะครับ ตัวรถเนี่ยมันดีมากน้อยขนาดไหนยังไงนะ จริงๆต้องบอกว่า Mitsubishi เนี่ยนะครับเขาทำการพัฒนาตัวรถคันนี้ใหม่ตั้งแต่ต้นเลยคือตั้งแต่แพลตฟอร์มใหม่ของเขาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณมาดูในทีของรถเนี่ยนะครับตัวแชสซีของรถเนี่ยจะมีความกว้างและความยาวที่เพิ่มขึ้นกว่าเดิมนะครับ มันก็ส่งผลให้ตัวรถเนี่ยมี dimension ของตัวรถเนี่ยที่ใหญ่กว่าเดิม ข้อที่เป็นจุดเสียนะครับ การที่มีแชสซีที่ใหญ่ขึ้นนะครับ มันก็เลยทำให้รัศมีวงเลี้ยวของตัวรถเนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นนะจาก 5.9 เมตรเป็น 6.2 เมตรนะครับเนื่องจากขนาดของตัวรถที่เพิ่มเติมขึ้นมา แน่นอนหลายคนจะว่าเฮ้ยมันทำให้การควบคุมเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่านะครับอันนี้ Mitsubishi เนี่ยก็แก้ไขนะด้วยการปรับเจ้าพวงมาลัยไฮดรอลิกของเขาเนี่ยนะครับให้มีลักษณะของการขับขี่การขับเคลื่อนเนี่ยที่ดีขึ้นมากว่าเดิมชดเชยกันไป อีกจุดหนึ่งนะครับพอมันเปลี่ยนมาเป็นรถที่กระจังหน้าหนาๆขนาดนี้นะครับเป็นกระจังหน้าใหญ่ๆเนี่ยถ้าคุณจำกันได้ใน Mitsubishi Triton รุ่นที่ผ่านมาเนี่ยเขาจะพยายามเน้นความ sleek ความเพียวของตัวรถเนี่ยให้มันเยอะที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นพอเปลี่ยนมาเป็นกระจังหน้าขนาดใหญ่แบบนี้เนี่ยที่หายไปก็คือค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานของตัวรถเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับก็แก้เกมกันไปอีกด้วยการ ปล่อยในช่วงของช่องดักลมนะครับรวมถึงกระจังหน้าที่มีช่องไล่ลมเนี่ยเพื่อช่วยลดลมปะทะทางด้านหน้าของตัวรถลงนะครับอันนี้คือสิ่งที่ทาง Mitsubishi เนี่ยคุยมา ถ้าคุณดูจากข้างหน้านะครับคุณก็จะเห็นว่าตัวรถเนี่ยนะครับก็จะมีในส่วนของกล้องนะที่กระจกบังลมหน้า เป็นสำหรับการช่วยเตือนนะครับในเรื่องของระบบต่างๆ มีกล้อง 360 องศามาให้นะครับแล้วก็ไล่มาด้านข้างเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าชุดดีไซน์ทั้งหมดของตัวรถเนี่ยนะครับเน้นในเรื่องของความแข็งแกร่งบึกบึนและความสปอร์ตที่มันเยอะขึ้น ตัวยางเนี่ยก็ยังจะเป็นยางรุ่นท็อปนะครับBridgestone Dueler ตัวไซส์เนี่ยก็จะเป็นไซส์ 265 60 18 นะซึ่งเป็นยางที่แบบรถกระบะตัวท็อปเกือบทุกตัวในเมืองไทยเนี่ยใช้ไซส์นี้อยู่ สีของล้อเนี่ยนะครับถ้าคุณซื้อตัวท็อปนะตัวที่อยู่ผมอย่างที่ผมบอกไปจะเป็นตัวท็อปของรุ่นขับเคลื่อน2ล้อนะครับก็จะได้ล้อที่เป็นล้อสีเทานะครับได้บันไดข้างชุดการ์ดเนี่ยชัดเจนเลยตัวกระจกเนี่ยก็จะเป็นกระจกสีโครเมียมนะครับมือจับประตูสีโครเมียมไล่มาเรื่อยๆเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะ sport bar ตัวนี้คือชุดแถมนะถ้าเกิดคุณซื้อหลังจากช่วงนี้คุณต้องไปจ่ายตังค์เพิ่มมาเองนะครับหลายๆคนบอกว่าชอบบางคนบอกว่ามันดูแบบธรรมดาไปนิดนึงนะครับถ้าเทียบกับของคู่แข่งที่หลายคนเขาแต่งมาเป็นแนวสปอร์ตสปอร์ตแต่ตัวนี้ผมว่าถ้าคุณซื้อรถที่เป็นสีเทาที่เป็นสีฮีโร่เนี่ยดูเข้านะแต่พอไปแต่งอยู่บนสีขาวเนี่ยนะครับก็จะรู้สึกว่ามันแบบไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่อันนี้แล้วแต่คนชอบแล้วกันนะครับคนขับรถกระบะก็แล้วแต่ความต้องการในการใช้งานกันแล้วกันนะครับดีไซน์ด้านท้ายเนี่ยเอาจริงๆผมว่าจุดที่เปลี่ยนไปก็คือจุดของเจ้าตัวชุดไฟท้ายเนี่ยซึ่งปกติมันจะเป็นแบบลายกราฟิกขยักขยักแต่อันเนี้ยเขาก็จะเป็นไฟใหญ่มาเต็มๆอย่างที่ผมบอกตั้งแต่ตอนแรกว่าผมเนี่ยชอบนะไอตัวชุดไฟท้ายของเขานะครับรวมๆเนี่ยเอาภายนอกก่อนนะครับภายนอกเนี่ยถ้าเกิดดู body ตัวถังถ้าถามกันง่ายๆ คือใหญ่ขึ้นนะครับมีความใหญ่โตอลังการมากขึ้น แล้วก็ดูมีความบึกบึนแข็งแกร่งขึ้นเนี่ยอย่างชัดเจนเดี๋ยวผมพาไปดูข้างในต่อครับตามมา ภายในนะครับถ้าคุณมาดูเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่าตัวเบาะเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับมีการออกแบบตัวชุดเบาะเนี่ยให้มีลักษณะที่เป็นเว้าลึกนะเพื่อรองรับในส่วนของสรีระของคนขับเนี่ยมากขึ้นนะครับมีในส่วนของช่องเสียบชาร์จไฟที่เป็น USB-C กับ USB-A มาให้นะมี Air Blower ด้านบนมาให้เหมือนเดิม แล้วก็สามารถเปิดปิดได้นะครับซึ่ง Air Blower เนี่ยมีเรื่องตลกก็คือ พอเราเปลี่ยนไปใช้เกียร์แบบ manual เนี่ยนะครับมันจะมีจังหวะที่ blower ตัดการทำงานนะ อันเนี้ยผมถามทาง Mitsubishi ไปแล้วว่าขอคำอธิบายหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ เดี๋ยวถ้าเกิดเขาอธิบายมาเดี๋ยวผมมาบอกอีกทีนึง ก็จะมีในส่วนของที่เท้าแขนนะครับ พร้อมที่วางแก้วมาให้นะ มีในส่วนของช่องเก็บสัมภาระจุกจิกจุกจิกนะซึ่งเป็นดีไซน์การออกแบบยุคใหม่เนี่ยมาให้นะครับ จุดหนึ่งที่สังเกตได้จากการออกแบบภายในของรถ Mitsubishi รุ่นนี้เนี่ยนะครับก็คือตัวรถเนี่ยถูกเปลี่ยนนะไอ้รูปแบบการออกแบบที่มันเป็นกลมๆมนๆเนี่ยมากลายเป็นความเหลี่ยมเกือบหมดเลย กลายเป็นว่าดีไซน์ในภาพรวมของตัวรถเนี่ยมองไปปุ๊บเนี่ยจะกลายเป็นความแข็งแกร่งบึกบึนเป็นแบบ รูปทรงที่มีมิติมีความสมมาตรกันชัดเจนทั้งตัวรถเลยนะครับ อันเนี้ยอยู่ที่คนชอบหรือไม่ชอบนะครับ แล้วจุดที่ผมไม่ชอบเหมือนเดิมก็คือหลังคาที่เป็นสีอ่อนนะครับ อันนี้ผมยืนยันว่าเลอะง่ายแน่นอนเนี่ยถ้าคุณมาดูคุณจะเริ่มเห็นว่ามันเริ่มเลอะละนะครับรถเพิ่งเอาของมาไม่นานเองนะครับ ก็นี่เป็นตอนหลังไปดูตอนหน้าต่อนะครับ จะเห็นว่าถ้าตอนหลังคุณคิดว่ามันเหลี่ยมแล้วตอนหน้าเนี่ยเหลี่ยมกว่าเดิมอีกนะครับ มาดูกัน มาที่ตอนหน้ากันบ้างนะครับ อย่างที่ผมบอกนะ ดีไซน์ของตัวรถเนี่ยมีความออกแบบที่มันเปลี่ยนไปนะครับ คือมีการเร่งความเป็นเหลี่ยมเป็นกรอบของตัวรถเนี่ยที่แยกเป็นแต่ละจุดเนี่ยมากขึ้นนะ มันก็ทำให้ตัวรถเนี่ยอย่างที่บอกมันดูมีความบึกบึนแข็งแกร่งเพิ่มขึ้น และที่สำคัญเนี่ยที่เมื่อกี้ผมพูดมาก็คือ ผมมีความรู้สึกว่า Mitsubishi เองเนี่ยพยายามจะออกแบบรถแนวเนี่ยให้มันขยายออกในแนวแบบแนวกว้างนะครับ ถ้าดูดีไซน์ของตัวรถจะเห็นว่ามันเป็นการออกแบบที่เป็นแบบสมมาตรและเป็นมิติในแนวกว้างหมดเลยในแนวนอนหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวชุดด้านหน้า ตัวช่องแอร์หรือตัวช่องต่างๆ นานาเนี่ยนะครับขยายออกใหญ่ขึ้น ส่วนนี้เขาทำได้เพราะว่าตัวแพลตฟอร์มเขานะครับมีการขยายความกว้างมากขึ้นกว่าเดิมอย่างที่เราคุยกันไปตั้งแต่แรกนะครับ ตัวชุดอุปกรณ์ที่ให้มาก็เป็นชุดอุปกรณ์มาตรฐานตัวหน้าจอเนี่ยรองรับการเชื่อมต่อแบบ Android Auto นะครับแบบเสียบสายนะ แล้วก็จะรองรับ Apple CarPlay นะครับซึ่งเป็น Apple CarPlay แบบไร้สายทำไมไม่ให้ Android Auto แบบไร้สายมาเลยก็ไม่รู้นะ แล้วก็จะมีในส่วนของ Wireless Charger ติดตั้งมาให้นะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ อันนี้คือ Android Auto นะครับที่เราบอกกันนะ ก็จะมีฟังก์ชันพื้นฐานของ Android Auto เกือบทั้งหมดนั่นแหละนะครับ มีกล้อง 360 องศามาให้นะครับ ซึ่งตัวกล้องเนี่ย โอเคล่ะ อาจจะไม่ได้เคลียร์ชัด 100%แต่ก็ถือว่าโอเค แล้วก็เปลี่ยนมุมมองของกล้องเนี่ยได้ในระดับหนึ่งเลย คือสามารถเปลี่ยนซ้ายขวาได้นะ อันนี้ผมถือว่าครบครันนะครับ ก็แอร์ก็ยังจะเป็นปุ่มกดอยู่ คือจริงๆผมชอบแบบนี้มากกว่านะ ผมจะไม่ชอบที่แบบทุกอย่างไปอยู่บนหน้าจอผมชอบให้มันมีฟังก์ชันของการเป็นปุ่มกดในบางมุมที่เราใช้งานได้ หรือถ้าสมมุติคุณไม่เสียบ Android Auto เนี่ย ก็จะมีแบบพื้นฐานที่ติดตั้งอยู่ในตัวของตัวเนี่ยมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกอย่างผมว่ามันดีไซน์ให้ใช้งานได้ง่ายอย่างที่เราบอกเนี่ย มันก็จะมีหลายคนถามว่า เอ๊ะแล้วช่องตรงกลางหรือตรงปุ่มพวกนี้มันเอาไว้ทำอะไรนะครับ อย่าลืมนะครับว่า Mitsubishi เองเนี่ยจะมีตัวท็อปนะที่เป็นรุ่นขับเคลื่อน4ล้อ แล้วก็จะมี Athlete ด้วยนะครับ ตัว Athlete เนี่ยก็จะมีในส่วนของระบบขับเคลื่อน4ล้อเนอะมี Adaptive Cruise Control มาให้ แล้วก็เมื่อกี้มีแอบ hint มาว่าพวงมาลัยเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าด้วยนะครับ ก็ไม่รู้หรอกว่าค่าตัวจะดีดไปขนาดไหนนะ ก็ต้องมาลองดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ เบาะที่นั่งเนี่ยหลายๆคนบอกว่ามันนั่งสบายนะครับ คือจริงๆผมรู้สึกว่าตอนที่ผมขับมา ผมรู้สึกว่ามันรองรับสรีระค่อนข้างดีด้วยความที่ว่าพอเรานั่งขับรถจริงๆเนี่ยขาเราจะไม่ได้วางชันแบบนี้นะครับ เราก็จะไม่ได้รู้สึกว่าเข่ามันลอย เพราะเราจะต้องยืดขาออกไปเพื่อแตะ แต่ผมกลับมีความรู้สึกว่าพอไปเปลี่ยนไปนั่งด้านข้างเนี่ย ตัวเบาะเนี่ยพอเรามานั่งตามลักษณะของการนั่งที่เรานั่งรถเราจะไม่นั่งยืดขาขนาดนี้เราจะนั่งแบบหย่อนๆขึ้นมานิดนึงเข่าลอยทันทีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องของดีไซน์แหละ พอมันขับมากันแบบนี้ก็ต้องเข้าใจว่าสรีระของมันเป็นแบบนี้เนอะนะครับ อื่นๆในภาพรวมของด้านหน้าของออปชันของตัวรถด้านหน้าเนี่ยก็พอมันไม่ใช่ตัวท็อปเนี่ยหลายๆจุดมันก็จะแบบเบน blank ว่างๆไว้ไม่ต้องตกใจนะ พวกเนี้ยเขาเตรียมไว้ช่องท็อป จุดที่ผมชอบอีกจุดหนึ่งอันนี้ลืมเปิดให้ดูนะครับ กว้างมากแล้วก็ลึกมากสามารถเก็บกระเป๋าใบใหญ่เนี่ยได้อย่างสบายๆเลยพวกกระเป๋าสะพายที่เราสะพายข้างกันเนี่ยเข้าช่องเนี่ยอย่างลงตัวเลยนะครับ ไปพูดเรื่องการขับขี่ข้างนอกดีกว่าครับตามมาครับ มากันที่เรื่องของการขับขี่กันบ้างนะครับ หลายๆคนสงสัยนะครับว่าพอมาใช้เครื่องยนต์ตัวใหม่เนี่ยซึ่ง Mitsubishi คุยว่าเป็นแพลตฟอร์มใหม่เป็นเครื่องยนต์ใหม่เลยเนี่ยนะครับเจ้าตัวรถเนี่ยมีการตอบสนองมีการรับรู้รับรสยังไงกันบ้างนะครับอ่ะจุดแรกเลยผมบอกเลยนะว่าอย่าไปคาดหวังนะครับว่าเขาจะแบบตอบสนองกันจี๊ดจ๊าดปูดปาดมากอย่างอย่าลืมนะว่าเขายังมีเครื่องตัวท็อปอย่าง 204 แรงม้าอยู่ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยก็เป็นเหมือนเครื่องที่ถ้าพูดกันตรงๆก็คือเป็นเลเวลกลางๆนะสำหรับการใช้งานโดยพื้นฐานทั่วๆไปนะครับการเปลี่ยนแปลงของเครื่องยนต์เนี่ยนอกจากการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งของพวกลูกสูบท่อต่างๆนานาแล้วเนี่ยนะครับอีกจุดที่เปลี่ยนไปก็คือการนำเทอร์โบเนี่ยไปติดตั้งกับมอเตอร์แทนนะครับซึ่ง Mitsubishi คุยว่ามันจะทำให้มีการ boost เทอร์โบเนี่ยที่เร็วขึ้นกว่าเดิมนะไอเนี้ยก็ต้องบอกว่าเอาจริงใช้คำว่าถ้าเกิดมัน boost แล้วมันเร็วขึ้นจริงๆ แต่ว่าจังหวะมันจะมีจังหวะรอนับ 1 2 3 อยู่เวลาเรากดคันเร่งเวลาที่เราแบบจะเร่งแซงบนท้องถนนหรือตอนออกตัวเนี่ยนะครับ อันนี้เนี่ยก็น่าจะเป็น character ของรถของเกียร์ของเครื่องตัวใหม่แหละนะครับ ไม่รู้แหละว่าพอไปเป็นเครื่องตัวแรงตัว 204แรงม้าจะเป็นไงแต่ตัวเนี้ยถ้าถามผมเนี่ยผมว่ามันก็ยังไม่ได้จี๊ดจ๊าดอะไรขนาดนั้นนะครับส่วนหนึ่งเพราะว่าตัวรถที่มันใหญ่ขึ้น น้ำหนักของตัวรถที่มันเพิ่มขึ้น อันนี้เนี่ยก็ต้องมาลองดูกันแหละว่ามันจะพอสำหรับการใช้งานสำหรับคนที่จะซื้อรถคันนี้ไปหรือเปล่า หรือต้องไปรอซื้อเจ้าเครื่องตัวท็อป 204 แรงม้ากันไปนะครับช่วงล่างของตัวรถก่อนนะครับ จริงๆเนี่ยต้องบอกว่า Mitsubishi set up ช่วงล่างของรถตัวนี้มาในโทนนุ่มเลยนะ นุ่มเลยแหละนะครับ นุ่มไปยันโช้คอัพซึ่งมีความรู้สึกว่ามันนุ่มเกินไป เวลามันไปวิ่งบนถนนที่มันเป็นถนนลาดปูนซีเมนต์เนี่ยนะครับจะเห็นเลยว่าตัวรถเนี่ยจะมีการโคลงเพิ่มขึ้นกว่าเดิมนะครับในขณะเดียวกันไอ้ความนุ่มตรงเนี้ยกลับไปส่งผลดีเวลาอยู่บนถนนลาดยางหรือว่าบนทาง track off-road เนี่ยนะครับมันจะทำให้ช่วยรถในเรื่องของแรงสะเทือนของตัวรถเนี่ยได้ค่อนข้างดีเลยนะครับด้านท้ายรถเนี่ยค่อนข้างเบา เพราะนั้นเวลาคุณเข้า track off-road แรงๆที่เป็นถนนที่เป็นหินลอยเนี่ยมันจะมีอาการท้ายบานเนี่ยได้ค่อนข้างง่าย อันนี้เนี่ยต้องบอกว่าถ้าเป็นขับ4น่าจะดีกว่านี้นะครับ แต่พอเป็นขับเคลื่อน2ล้อเราขับบน track off-road เนี่ยมันก็จะมีอาการของตัวรถเนี่ยที่มันมากกว่าปกตินิดนึงนะ อันนี้ก็ต้องเข้าใจกันนะครับ ระบบความปลอดภัยของตัวรถเนี่ยให้มาอย่างค่อนข้างจะดีเลยล่ะนะครับ มีในเรื่องของกล้อง360องศามาให้ มีเตือนชนด้านหน้าพร้อมระบบช่วยเบรกมาให้นะ มี Rear Cross Traffic Alert มาให้ แล้วก็มี Blind Spot Warning มาให้ ซึ่งตัว Blind Spot เนี่ยเตือนเป็นเสียงด้วยนะ เป็นเสียงตึ้งๆนะครับ ก็น่ารักดีผมชอบนะผมชอบเสียงเตือนของรถ แต่ว่าหลายคนอาจจะมองมันอาจจะน่ารำคาญแบบเวลาแบบมีรถวิ่งผ่านทีก็เตือนทีนึงอะไรเงี้ยก็ปิดได้นะครับ จุดที่อาจจะต้องรำคาญกันนิดนึงก็คือฟังก์ชันการควบคุมระบบพวกเนี้ยมันถูกซ่อนไว้บนหน้าจอเล็กนะครับด้านหลังพวงมาลัยหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเปิดปิดฟังก์ชันทั้งหมดจะต้องทำผ่านหน้าจอตัวนั้นนะครับ หลายๆคนที่อาจจะไม่ชินในการใช้รถตอนแรกเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าหาไอ้ปุ่มเปิดปิดฟังก์ชันพวกเนี้ยยากจังเลยก็แล้วแต่ความสามารถในการใช้งานของแต่ละคนกันไปก็แล้วกันนะครับ สรุปรวมความสำหรับผมเองในความรู้สึกสัมผัสแรกแล้วกันนะที่เราลองเจ้า Mitsubishi Triton ตัวนี้เดี๋ยวถ้ามีโอกาสว่างๆเราอาจจะเอามาลองขับกันใหม่อีกรอบนึงจุดที่ผมรู้สึกได้เลยสำหรับ Triton นะครับก็คือ เอาจริงๆ ต้องรอตัวท็อปอีกตัวหนึ่งก่อนนะครับ จริงๆ ผมรู้สึกว่าการที่ Mitsubishi เลือกเปิดตัวเดียวยังไม่เปิดตัวท็อปเนี่ยก็คืออยากจะได้กลุ่มลูกค้าที่เป็นกลุ่มกลางๆ ใช้งานกลางๆ ทั่วไป ถามว่าถ้าเครื่องยนต์ 184 แรงม้าสำหรับกลุ่มลูกค้ากลุ่มนั้นเนี่ยนะครับอาจจะเพียงพอแล้วก็ได้ setup ของรถที่มีความใหญ่โตได้ช่วงล่างที่นุ่มนวลแล้วก็ได้การออกแบบของตัวรถที่ตอบสนองการใช้งานกลุ่มใหญ่ได้นะครับคือกลุ่มครอบครัวที่อยากได้รถสำหรับพาผู้ใหญ่ไปไหนมาไหนเนี่ยตัวรถนี้นั่งสบายเลยนะครับแต่ในขณะเดียวกันกลุ่มที่อยากจะได้รถที่สมรรถนะดีๆ อยากจะได้รถที่แบบขับแรงๆขับเร็วๆเนี่ยก็อาจจะต้องรออีกนิดนึงนะครับรอเจ้าเครื่องยนต์ 204 แรงม้าเนี่ยออกมาก่อนแล้วค่อยมาดูกันอีกทีว่ามันดีงามขนาดไหนนะครับสำหรับผมถามว่าจะให้ Mitsubishi Triton ตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยไปแย่งชิงอันดับ 3 กลับมาจากตลาดได้หรือไม่ผมตอบว่าค่อนข้างยากนะเพราะจริงๆ กลุ่มลูกค้าที่ไม่ซื้อเจ้าตลาดเบอร์1เบอร์2เนี่ยก็คงมีความต้องการที่แบบค่อนข้างจะแตกต่างแล้วก็เฉพาะตัวกันไป ก็ต้องมาดูกันว่าพวกเขาเนี่ยจะพึงพอใจขนาดไหนนะครับกับในส่วนของตัว Mitsubishi Triton ตัวนี้นะครับแต่สำหรับผมเนี่ยขอบอกได้อย่างเดียวเลยว่าการที่ Mitsubishi Triton เปิดตัวตัวนี้ออกมานี้นะครับน่าจะทำให้ตลาดปิกอัพเนี่ยสนุกสนานแล้วก็แข่งขันกันได้อย่างแบบลงตัวมากขึ้นกว่าเดิมนะครับจากเดิมที่มันมีความแตกต่างของ product กันค่อนข้างเยอะนะก็มารอดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะครับโอเค ทั้งหมดนะครับก็แค่นี้แหละนะครับสำหรับผมในการทดสอบครั้งแรกอย่างเป็นทางการนะได้ขับกันสั้นๆ รวมกันทั้งหมดประมาณ 80 กิโลเมตรนะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเอามาขับละเอียดละเอียดแล้วเราค่อยมาดูใน detail ของรถกันอีกทีนึงนะครับแต่ถ้าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับรถเนี่ยก็ทิ้งคำถามไว้ได้นะครับเดี๋ยวเรามาตอบกันวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับฝากติดตามพวกเราทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น www.autofun.co.th นะครับ Facebook Fanpage และ YouTube Channel นะครับแอปพลิเคชัน AutoFun Thailand นะครับและ TikTok ของเรานะครับมารอดูกันได้เลยวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ